กับบาดแผลตัวอยู่ขานี่แหละก็มีน้ำ ไหลออกอยู่แต่ว่าบ่หลาย ก็ล้างบาดบ่หรือไหนๆก็มาตรวจแผลแล้วก็ ตอนเที่ยงก็ฉีดยาอัน แก้ปวดนะใส่
มันต้องเจ็บมันต้องปวดอยู่แล้วเจ็บนะบ่ว่าปวดแล้วเจ็บเลยแหละ พี่น้องมันเป็นแผลใหญ่คือว่าหั่นแหละ เป็นคนแรกเนาะที่อยู่ห้อง ICU ดนแฮงพี่น้องเอ้ยแม่น้องสิงชัยเรื่องชื่อเรื่องเสียงได้หรือบ่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน
<laughs> ก็สิได้ชื่อตัว บ่าวไสนั่นแหละเบิ่ง
วันชัยบ่
ชุมแม่ตู้ก็คักแล้วว่ะ
คักบ่ ป้า คอมเมนต์ 1,500 คน โอ้
ครับสวัสดีครับ
นี่ดิ1111 บ่โอ้
คลิป จ้า โอ้
เห็นตัวจริงแล้วเนาะ
ลูกหลานเออ
ครับครับ
ยังนุ่มได้บักหลอยเอ้ย
FC
FC ตัวจริงได้ตากับยาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขูสู่คนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเอ้ามื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่ พี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่หอพักรัชนีคือเก่าเนาะยังทันได้ไปทางใดอยู่พี่น้องเอ้ย จักมื้อแล้วมื้อนี้10มื้อนี้บ่ตุ
แม่น
10มื้อนี้เนาะ
10มื้อ
อีกจักหน่อยก็ครึ่งเดือนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่10ที่เฮาอยู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย และเป็นมื้อที่5ที่น้องสิงไซได้ นอน อยู่ห้อง ICU พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอหลายคนหลายคนก็อยากรู้ความคืบหน้าว่าเป็นไปจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ยน้องสิงไซ เศร้าแล้วบ่หายแล้วบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ อัปเดตล่าสุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ยัง นอนอยู่เนาะ
แม่นยังนอนอยู่
ตัวพี่น้องเอ้ยยังนอนอยู่ ยังทันได้รู้สึกตัวพี่น้องเอ้ยคือพอรู้สึกมาเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ใส่ยาให้นอนต่อนะเพราะว่า ยันมันตื่นมาเดี๋ยวมันดื้อแล้วมันสิดึงสายนั่นสายนี่เด้พี่น้องเอ้ย
ติงติงติงมันตื่นมาคือตอนเที่ยงนี่เนาะตอน เที่ยงประตูเข้าไปก็มันก็ติงแห้ง ปากใจก็ ให้แล้วจื้อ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 แล้ว
จื้อเลย
ให้ซะแล้วเฮาปากเทิก ให้น้ำตาไหลออกมาโลด
อืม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 
อาการไข้กะ มีเล็กน้อยแพทย์เพิ่นว่านะ ว่า
อืม โอ้ผู้ยังนะ อ๋อน้ำประปา
การไข้ก็มีเล็กน้อยแล้วก็แพทย์เพิ่นแล้วก็ ท่อ หายใจ
อืม อืมน้ำประปาแตกพี่น้อง แต่พอตัวน้ำบ่จังแห้งท่อแตก มันเฮ็ดท่อใหม่ อืม ก็ผู้สัตว์กุกุ
แห้งเนาะ
อืม
อืม
อืม อืม มันคำเล่าแล้ว แห้งกระดอกกระเดี่ย อืมโตพี่น้องเอ้ย อืม เอาเนาะก็มาต่อน้องสิงไซ พี่น้องเอ้ยแต่ เมื่อวานนี่ให้ใช่ไหมบ่
มื้อนี้ก็ให้
มื้อนี้ให้ใช่ประตูพร้อมมื้อนี้
แม่
เพราะว่า เพิ่นรู้สึกมาได้เล็กๆน้อยๆเนาะ
ก็ รู้สึกได้อัน แพทย์เพิ่นก็ว่ายาอัน รับอันนะเพิ่นก็ ใส่เอาออกอีกตัวหนึงเพิ่นว่าแต่ก็ปะให้น้องฟื้น
อื
บางเล็กน้อยนะ
ม
แล้วก็ท่อแง่ดังนี่
ให้รู้สึกตัวเล็กๆน้อยๆนะเนาะ
ก็ถอดออกแล้ว
บ่ให้หลับสนิท
ยังแต่เบื้องเดียว
อื ม อืม
แล้วก็ กับบาดแผลตัวอยู่ขานี่แหละก็มีน้ำ
อืม
ไหลออกอยู่แต่ว่าบ่หลาย ก็ รอเบิ่งอาการอีก
อืมก็
เข้าไปตอนเที่ยง
ไปตามอาการไปตามลำดับนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ก็ยัง อันน่ะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหลายมีแต่มื้อก่อนนำเพิ่นใส่ เพิ่นเติมเลือดถุงหนึ่ง แล้วก็ ยังท่านดังจะหันกับท่านได้มีหยังเพิ่มเติมบ่พี่น้องก็ยังช่วง
เช้านี้เพิ่นก็ล้างบาดบ่หรือใดๆเพิ่นมาตรวจแผลแล้วก็ ตอนเที่ยงก็ฉีดยาอัน แก้ปวดนะใส่
มันต้องเจ็บมันต้องปวดอยู่แล้วเจ็บนะบ่ว่าปวดแล้วเจ็บเลยแหละ พี่น้องมันเป็นแผลใหญ่คือว่าหั่นแหละ ต้องใช้ยาแก้ปวดไปเหิงเติบพุ่นแหละเพื่อเพิ่นสิเซานั่นก็ปาโธ่ ครึ่งเดือน นี่ฮะก็เริ่มแห้งเริ่มหยัง เดือนหนึ่งเดือนกว่าไปแล้วสิเซาก็คักแน่ พี่น้องเอ้ยแต่หันก็ยังเครื่องยังหยังอยู่พี่น้องแต่มันลงหลอกลงรอยแท้ๆก็บ่ง่ายแล้ว เนาะ พี่น้องหลายคนหลายคนก็อยากรู้ว่าอัปเดตให้เบิ่งหน่อยเด้ออาการ น้องสิงไซเป็นได้ใดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอเตียงได้อัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับได้รู้ เป็นระยะเป็นระยะพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละเป็นช่วงเป็นตอน เฮาก็ เฮ็ดหยังหลายไปบ่ได้คือเว้าแหละที่ตลอดมาแหละว่ามัน มีแต่ว่าไปตามเพิ่นเพิ่นว่าได้ใดก็ว่าไปตามเพิ่น พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหามื้อแล้ว เป็นคน แรกเนาะที่อยู่ห้อง ICU ดนดนแฮงพี่น้องเอ้ย ทั้งน้องโมก็3มื้อว่า3มื้อ4มื้อ4มื้อ ในน้องนานี่3มื้อพี่น้องนาออกละแต่น้องสิงไซนี่เป็นเด็กน้อย ในการผ่าตัดก็ใหญ่ พี่น้องเอ้ยก็เลยว่า มันก็เลยจะช้าในจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่คือ ผ่าตัดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ เซาไวอันนี้มันเป็นแผลใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าระดับหนึ่งอยู่ พอสมควรอยู่เรื่องบาดแผลนี่ก็ ถือว่ากับเด็กน้อยคนหนึ่งอะนะมันก็ใหญ่แล้วใช่ไหม เนาะตู้เนาะ
แม่น
ขนาดว่าเฮานี่นะน้ำปักตัวหนึ่งนี่ก็ยังบ่เจ็บแต่นะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเว้าเรื่องว่าบาดเรื่องโอ้
มันหมดเนาะคันว่าแก้มนี่มัน
ความเจ็บแม่น
หมดออกมาหมด
นี่ออกเบิดแล้วก็ทั้งคอทั้ง ขาทั้งหยังโอ้
คาย
บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยก็ ถือว่าน้องเพิ่นเก่งอยู่ยอมรับว่าเก่งเนาะสู้ได้
สู้ได้ติงก็แห้งสู้ตอนเที่ยงเข้าไปมัน บอกว่าคือว่า
ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีหลาย
แม่คันว่าพื้นปกตินะ นอกจากแผล อาการตัวอื่นก็มันบ่ มีปานใดนะ
แม่นว่าพื้นเท่านั้นแหล้วจะหามื้ออาทิตย์หนึ่งแล้วก็อาทิตย์กว่าแล้วก็แห้ง
เพียงแต่ไข้ก็เล็กน้อย
หันตัดๆพุ่นละพี่น้องบ้านนี้
คันว่าบ่พื้นก็คือว่าอยู่น้ำยาตัวเพิ่นให้นอนนั่นแหละ
แม่นแม่นแม่น มันก็พื้นตั้งแต่หึงพุ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นก็จะให้นอนอันนั้นชื่อให้มัน เส้นเลือดตัวที่เพิ่นเอามาต่อหันมันต่อกันพี่น้องเส้นเลือดนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละก็บ่ได้ว่า น้องเพิ่นนอนจมนอนหยังดอกก็นั่นแหละ แต่คือ ถ้าหมอเพิ่นคายยาออกแล้วให้เพิ่นพื้นเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็คือมีแนวโน้มที่ดีแล้ว ก็ได้สำหรับบ่เตียงคิดว่านะ ทรงสิมีแนวโน้มที่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็พังเบิ่งเขาก็ยังสลาใจบ่ได้ยังประมาทบ่ได้เรื่องนี้เนาะก็พังเบิ่งแต่ตอนต่อไป เพิ่นสิว่าแนวใดก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับที่ว่าทั้งอัน แพทย์หมอเพิ่นนี่ก็แม่นแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นต้องให้แบบหายขาด แบบมั่นใจคักแน่นะเพิ่นจังสิให้ออก เฮาก็ไปตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางครอบครัวทางบ่เตียงเองก็ เฮาก็อัดอยู่ห้องพี่น้องเนาะอัดคลิปอยู่ห้องมื้อนี้ก็ คือว่าเพิ่นอยากถามห้องก็เห็นเดียวบับบับบับอยู่ <laughs> เพราะว่าไปนั่งอยู่พุ่นก็ มีแต่นั่งรอซื่อแหละพี่น้องรอฮอดเวลา แล้วก็ไปเยี่ยม แล้วก็ ฮอดโมงก็ไปเยี่ยมพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ อิหยังมากมายดอก มีแต่ เราก็มาอยู่ห้องนี่แล้วก็ ไปหาลิ้นไปพักผ่อนแน่ไปหา FC แน่ผู้เพิ่นอันนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย มีเพิ่นติดต่อมาอีกเลยอยากไปให้ไปลิ้นไปหาอีกเด้อพี่น้องเอ้ยก็หลายคู่หลายคนรู้จักสิไปหาไปหายาบ่เตียงก็ได้ เนาะ แม่น้องสิงชัยเรื่องชื่อเรื่องเสียงได้หรือบ่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน
<laughs> ก็สิได้ชื่อตัว บ่าวไซหั้นแหละเบิ่ง
วันชัยบ่
ชุมในตู้ก็คักแล้วว่ะ
คักบ่
<laughs>
ป้าคอมเมนต์ 1,500 คน โอ้ยนี่ดิ11111
อืมฮะแม่น
1วันไซวันไซ ก็หลายอยู่ เห็นด้วยวันชัยเห็นด้วยจ้า หลายสรุปเอาวันชัยเนาะ
แม่น
วันชัยบ่ งามบ่โอเคบ่
งามนะถือว่า
นี่แล้วแต่ได้แต่ว่าทั้ง เห็นท้องก็ ตั้งให้เพิ่นเป็นยังไงเนาะ วันไซ สุขสำราญพี่น้องเลย เพื่อเพิ่นใหญ่มากก็สิได้ชื่ออันงามๆแน่เนาะ มันก็หลายแบบหลายนั่นพี่น้องเลยหลายคนก็ เนี่ย เพิ่นก็บางคนว่าเฉลิมไซ น้องบุญรอด <laughs> สิอ่านให้ฟังเด้อ
<laughs>
แต่ว่าคนเห็นรวยก็บ่เตียงนี่หลายนี่ วันไซบุญหลายนะ บุญหลาย
บุญหลายนี่บ่ใส่แล้วเป็นชื่อลุงแล้ว
น่ะเนาะ น้องสอนไซ อันนี้สอนไซ วันไซมีบุญ
มันก็ถืออยู่ได้เกี่ยวอยู่ในวงกับป้าคำว่าลูกป้านั่นก็ เอื้อยผู้นี้ก็นาง สอนแล้ว
นั่นดิ นี่เป็นสอนอีกติแต่วันไซยังบ่มีแม่นบ่วันนี่
มีก็ หลานนั่นแหละก็ยามันเป็นแต่วันซื่อๆนะมันเป็นวันซื่อๆ มันน่ะเกี่ยวมันกรอบอยู่นะมันถืออยู่ในหมองเก่ามันก็ มันแม่น
นี่วันชัยนี่หลายก็คนเห็นน้ำบ่เตียงก็หลายอยู่ณลินบางคนว่าณลิน เพราะว่า หลายคนคอมเมนต์ก็บอกว่า เรื่องณลินนี่ก็พี่น้องเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องศรีนครินทร์นครินทร์แบบนี้เนี่ยมันเป็นชื่อของสมเด็จย่าเนาะพระเจ้าอยู่หัว พี่น้องเลย รัชกาลที่ 9ตามที่เพิ่นว่านะถ้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพิ่นว่าบ่อยากให้ใส่บางคนว่ามันเป็นชื่อเบื้องสูง นะ คือตั้งชื่อศรีนครินทร์นี่เป็น ผู้ก่อตั้งแม่นสมเด็จย่าเป็น แม่นสมเด็จย่าก็คือ ย่าของในหลวงรัชกาลที่ 9นะว่าง่ายซะ บัดนี้เพิ่นว่ามันเป็นเบื้องสูงบ่จักอันนั้นก็ย่าเพิ่นว่า นี่สนะไซ อันนี้สอนสินไซ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้อง สายบุญโอ้ย ไหวเห็นว่าแต่ว่าหนึ่งนี่หลายเนาะ1 1 1 1 1 1 1
ต้องแม่นวันไซนั่นแหละ
ได้ ท้าวบุญมี <laughs> บุญมีผ่านมันสิขาดไส้ไปนะ ผมคิดความหมายว่าเตียงว่า น้องโชคดี <laughs> โอ้ที่ชื่อว่า วันไซนี่วันใหม่ก็มีนี่คือเขาว่าจากแต่งวันใหม่แต่ วันไซนี่หลายเนาะโอ้ เห็นน้ำบ่เตียงนี่หลายพี่น้องไง1 1 1 1 1บ่เตียงให้กด1
หลายเนาะ
หลายอยู่
ใส่ ก็ถือว่า
วันไซเนาะ
งาม
งามอยู่เนาะ
งาม
อ้าวตากระเบียให้กระโศกดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสู่เจ้าเบิ่งทุกคลิป
บ่
จ้า
โอ้
โอ้
เห็นตัวจริง
ลูกหลานเออ
ครับครับ
ยังหนุ่มแต่บักหลอยเอ้ย FC ตัวจริงเลยตากับยาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องเมฆแกยังอายุน้อยอยู่ไปตาไปติดต่อปะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ตากับยายก็มาพักนี้ประจำอยู่
มาไสนี่ยาย
ฉันมาหาหมูจ้ะวันนี้ยายก็เจ็บ
มาจากทางไหนก็
มาจากกาฬสินธุ์
อ๋อบ่ไกลปานใดเนาะ
จ้า
จ้าจ้าจ้าเป็นหยังยายมาหาหมอ
อ๋ออัน ตาเพิ่นผ่าตัดได้
อ๋อ
ประมาณ 2 ปีแล้วเลย2 ปีกว่าๆ
ครับ
ตัดมะเร็งตับ
โอ้
มะเร็งตับ
มะเร็งตับก็ผ่าตัดได้อยู่พี่เนาะ
กระส่ง จ้าได้จ้ะเพราะว่า
ยังเป็นมะเร็งมันบ่ได้ลาม
โตเห็นแล้วก็ โตเห็นจากกาฬสินธุ์จ้าก็เลยหมอเลยส่งมาค่ะ
อ๋อ
ตากะแข็งแรงเงินหลายน้ำหนักเงินหลายแต่ว่าเพิ่นนัดก็มาตรงตามนัดจ้า
อ๋อครับผมครับผม
มากับตาก็ยายก็มาพักนี้ตั้งแต่ก็โทรมาก่อน
อืม
เป็นอะไรหลานน้อยนะเบิ่งในคลิปก็คือดีขึ้นหลายอยู่เนาะ
ก็ ดีขึ้นหลายแต่ว่าก็ยังอยู่ในห้อง ICU อยู่ยายยังก็พักฟื้นถือว่ามันก็เฮาปากมันก็จำได้แล้วว่า
จ้า
จำชื่อจำเสียงได้แล้วแต่ว่าเพิ่นยังให้ยานอน
อืม
นิ่งไว้ซะก่อน บ่อยากให้มันเน่งติงแผลกับนี่แหละ แต่ว่ามันพื้นมันสิดึงสายโตเพิ่นใส่น่ะ
แม่
บ่
เอาเขากำลังเจอดีไวๆ
พี่น้องเนาะ
เลยแล้วเนาะเป็นเขาก็มารักษาล่ะ ลูกตาก็ได้มานอนตั้ง10 คืนบ่ได้เมื่อผ่าตัด
อื ม อืมยายหากะมามื้อนี้บ่ครับ
ยายมันมาอันนี้มาฟังผลมาเที่ยวก่อนนะมาที่สี่สแกนวันที่พอเลยวันนี้ยายก็จะลืมนี่ประมาณ2 อาทิตย์นี่บ่ประมาณนี้ก็มาฟังผล
อื ม ครับครับผม
กะมื้ออื่นกะ <laughs> ได้เฮาไปแต่เช้าอ่ะนะ
อ๋อ
ก็เลยมาพักส่วนมากก็มาพัก แล้วก็เฮาไปพบแต่เช้า
ตามมาตามหมอเพิ่นนัดเนาะ
จ้า
ครับผม
เฮาก็มาตามเพิ่นนัดนั่นละเฮาก็จะดีเนาะ
อืม ครับ อืม เป็นเว้าผู้ไทยเนาะ
ผู้ไทย
ผู้ไทยบ่
ยายนะจ้าผู้ไทยผู้ไทยยายนะ
<laughs> เอ๊
ที่จริงบ้านน่ะอยู่อำเภอกุชินารายณ์คือบ้านกุดวาหั่นล่ะบ้านยาย
อื
มันละติดต่อทางอันอำเภอเขาวง
ม
ทางนั้นกับเขาวงทางนี้ก็มาทางนั้น
อืม
เขา
มันกุดวาบ้าน <laughs> บังไฟตะไลล้านนั่นล่ะ <laughs> อยู่คือเดียวจ้ะแต่ว่าวันนี้นะมาอยู่นำลูกอยู่ด้วยกาฬสินธุ์ท่านจะมาหาหมอก็เลยมาพักอยู่นำลูก
ครับผมครับผม อืม อื ม
มาขึ้นรถเด้อบขสหัน
อืม ครับผมครับผม อ่าฮะก็หายดีแล้วตาเนาะ
จ้าก็เฮอดีละแท้ตากะ
อืม อืม พี่น้องเอ้ยมาสองคนน่ะบ่ครับ
จ้ามาแต่สองเท่าวันนี้นะ
โอ้ <laughs> ก็คือมาพักนี่ก็มื้ออื่นพุ่นเนาะมื้ออื่นนี่เข้าไปพบหมอ
จ้ามื้ออื่นเช้าก็ไปพบหมอ
พี่น้องเอ้ย ทางตากับยายเพิ่นมาแต่กาฬสินธุ์
จ้ะ
<laughs>
พาเฮามื้อเช้ามาเพิ่นเลือกกับเลือกเพิ่นมาฮอดที่ซ้ายโพดเนาะเพิ่นละเจาะเลือดเจาะพะเลย
อืม ครับผม
ก็เลยมายามมื้อแลงนี้
ครับ อืม
แต่ว่าอ้าวเบิ่งคลิปประจำอยู่ล่ะอ้าวว่ามาพบพอดี มาเที่ยวก่อนเนี่ยก็พบอยู่ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะเห็นอยู่ได้พ่อใหญ่อุ้มหลานน้อยนะตอนนั้นท่านได้พาเนาะจำพ่อใหญ่ได้บ่ตา
แต่ก็บ่ บ่
บ่
คันจำได้ก็ทักแล้วอันนี้บ่จำ
บ่ มาเที่ยวก่อนก็เห็นอุ้มหลานน้อยอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าไม่เห็นบ่ติง
อ๋อ
ตอนนั้นนะ พบแต่ทอตา
ตอน น่าจะเป็นตอนเช้าบ่ ตอน
จ้ะ
เช้าบ่เนี่ย
มันละแม่นจะเผลอใหญ่ใหญ่ก็จะลืมเนาะเพราะว่ามันมาหึงแล้วตอนนั้นเนาะตาก็ เที่ยวมา6 เดือนก็มาเท่านึงน่ะนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้นะเพิ่นนัดฟังผลมาประมาณ2 อาทิตย์ก่อนนั่นล่ะทีนี้ก็มาฟังผล
อืม อืมครับผม <laughs> มาหลายเทื่อแล้วเนาะ
จ้ะ
นั่งรถยังมายาย
อันรถตู้จ้ะรถตู้ที่แล่นมาจากมุกนะ
อ๋อครับผมผ่านมาลงพี่เนาะ
จ้ะ
ครับผม <laughs>
แล้วเราบอก
แล้วล่ะบ่ครับผมครับผ้ม
ป้าโชคดีเด้อลูกหลานเอ ยอยู่ดีมีแห้งมาได้จ้าจ้าจ้า
พักผ่อนครับผมอยู่ดีมีแห้งครับ
เออตา
ครับผมครับผม
จ้าโทษเด้อนาตา
ครับผม <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยตากับยายเพิ่นมาแต่กาฬสินธุ์ว่าซั่น มาตามหมอนัดคือการหมอนัดตรวจเนาะ ผ่าโอ้ผ่าตัดมะเร็งตับ ผ่าตัดได้เนาะมะเร็งตับไปพี่ก็ เก่งดีเท่าไหร่กันพี่น้องหมออยู่โรงพยาบาล สุดยอดเลยดิบ่มีคำเว้าบ่มีคำว่าเลยพี่น้องเอ้ย คือผ่าตัดมะเร็งตับก็ยังผ่าตัดได้ สุดยอด สุดยอดใบอ่อนพี่น้องเอ้ย เนาะตุ
<laughs> ชุดมันไม่ออก
สุดยอดใบอ่อนลีแล้ว บ่มีแนวเว้าเลยพี่น้องเอ้ยถือว่าเก่งยอมรับว่าเก่งอีหลีแล้ว เอาล่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบ่เตียงก็นะมาแจ้งข่าวให้พี่น้อง สำหรับ มื้อที่5นอนอยู่ห้อง ICU วันที่5พี่น้องเอ้ยความคืบหน้าก็ ยังอยู่คงที่เพราะว่า ยังคือเก่าหมอก็ใส่ยาให้คือเก่า แต่ว่าต่างแต่เพิ่นรู้สึกตัวได้แล้วแต่ก็เรื่องการ เจ็บกะหยังเพิ่นก็ใส่ยาแก้ปวดให้อยู่เนาะ แล้วก็ความรู้สึกเพิ่นก็ยังอยากติงอยากอันนั้นอยู่นะ ถ้าเพิ่นฟื้นมาคักๆกะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าเพิ่นใส่ยา ตอนนี้ก็ใส่ยาให้น้องเพิ่นนอนหั่นแหละ เว้าง่ายกะ ถ้าตื่นมาแบบเต็มที่โดยที่บ่ได้ใส่ยาใส่หยังเลยนี่แม่นน้องเพิ่นสิติงที่ขยับแล้วสิดึงสายนั่นสายนี่นะ มันสิบ่ปลอดภัยกับน้องเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นตามลำดับพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิมาอัปเดตอาการให้พี่ให้น้องได้ฮับได้ชมตามลำดับเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ บุญค้ำนำสู่ บุญค้ำนำส่งเบิดสุผู้สุคน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าให้มาพาน มารฮ้ายก็อย่าให้มาเบียด และกิเลสจังไรก็อย่าให้มีมาใกล้ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆ ก็ขอเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั้นๆ ตลอดปีและตลอดไป สาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้ บ่าวเตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไป